สวัสดีค่ะทุกคนอีฟเองนะคะ วันนี้ค่ะก็จะมาสวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้าทุกคนเลยนะคะ แค่สองอาทิตย์นะคะ ก็จะเข้าสู่เทศกาล Songkran แล้วค่ะเย้วันนี้ค่ะก็เลยมีการแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าใสๆไปเล่นน้ำนะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่แต่งหน้าไปเล่นน้ำเนี่ยค่ะก็ไม่ต้องโบกไม่ต้องโบะอะไรให้มันมากนะคะเพราะว่าไปเล่นน้ำเดี๋ยวก็เปียกอยู่แล้วใช่ป่ะก็ก็จะแต่งหน้าไปทำไมนะคะโอเคแต่งไม่ยากเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะขั้นแรกนะคะเดี๋ยวไปทาครีมกันแดดก่อนเลยนะคะไปเล่นน้ำร้อนมากนะยังไงก็ต้องทาครีมกันแดดนะคะแต่ว่าถ้าใครจะออกไปเล่นตอนกลางคืนอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเปลืองนะ <laughs> เพราะกลางคืนก็ไม่มีแดดใช่ปะ ต่อมาค่ะก็จะลงครีมบลัชเลยนะคะแก้มก็จะได้ดูแบบระเรื่อระเรื่อเปล่งปลั่งนะคะเพราะว่าถึงเราลงฝุ่นไปเนี่ยนะคะเอาเดินออกไปหน้าปากซอยโดนน้ำสาดเนี่ยก็หมดเลยนะคะก็เลยเลือกเป็นครีมบลัชจะดีกว่าหรือว่าถ้าใครไม่มีก็แบบใช้ tint อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ต่อมาค่ะก็จะมาไล่ดั้งค่ะโดยการใช้ shading แบบครีมนะคะวันนี้ที่จะใช้สีเข้มประมาณอันนี้เลยนะคะคือแบบว่าเฮ้ยไปเล่นน้ำก็ต้องขอมีดั้งนิดนึงนะคะหน้าไม่เรียวไม่เป็นไรค่ะวันนี้หน้ากลมได้นะแต่ว่าเออถ้ามีดั้งเนี่ยก็จะดีกว่านี่ค่ะแล้วก็ทาลงไปเลยตั้งแต่สันจมูกตรงนี้ค่ะไล่ลงมาเลยขั้นตอนต่อมานะคะเดี๋ยวก็ทาแป้งเลยค่ะวันนี้จะไม่ลงรองพื้นเลยนะคะเพราะว่าลงรองพื้นไปเนี่ยมันก็จะแบบรู้สึกเดี๋ยวเหนียวเดี๋ยวหนักหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะอุดตันได้นะคะวันนี้ค่ะก็จะเลือกใช้แป้งของ Babalah นะคะตัวนี้เลยคือตัวนี้ใครลองแล้วนะมันรู้สึกเนียนแล้วก็แบบมันดีงามมากมันปกปิดแต่ว่ามันบางแล้วมันก็กันน้ำได้นะคะเขาบอกว่ามันเป็นเนื้อแป้งที่แบบผสมซิลิโคนด้วยนะคะมันก็จะสามารถกันน้ำได้ดีด้วยนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยคือคนอื่นอ่ะเขาใช้กันมาเป็นแรมปีแล้วนะคะนี่เพิ่งได้หยิบมาลองใช้นะคะเดี๋ยวจะทาให้ดูเลยนะ เวลาลงนะคะก็คือให้เราตบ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 ลงไปแป้งเขาจะมีสองสีนะคะอันนี้ใช้เบอร์หนึ่งนะเนื้อเขาแบบว่านวลละเอียดละออมากนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะตบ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 แป๊บเดียวเนียนเลยนะคะปกปิดดีมากเมื่อกี้ที่ shading จมูกเอาไว้นี่คือหายไปเลยนะคะสงสัยต้อง shading เพิ่มรอยสิวที่คงที่คางอะไรเงี้ยก็สามารถบิวเพิ่มได้นะคะเนี่ยปิดเรียบเลยนะรอยแดงข้างจมูกอะไรอย่างงี้ก็คือ ก็คือเนียนมากเลยอะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกหนักหน้าเลยนะคะมันแบบให้ look matte อะเออจะไม่ได้ฉ่ำวาวนะคะแต่ว่าคือมันเนียนแล้วก็แบบกริบไปกับหน้าไปกับผิวเลยอะสำหรับตัวนี้อีฟใช้เองแล้วนะก็ระหว่างวันก็แบบมีมันบ้างตามจมูกอะไรเงี้ยเพราะว่าอีฟหน้ามันนะแต่ว่าคือมันก็ไม่ได้ไหลเยิ้มหรือว่าเป็นคราบอะไรนะคะแต่ว่าเราจะไปเล่นน้ำเนาะคุมมันคงแบบไม่ต้องคิดมากนะคะก็ไม่เป็นไรส่วนเรื่องกันน้ำนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาพิสูจน์กันอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวไปแต่งหน้าต่อกันค่ะ นี่เห็นไหมใต้ตรงใต้ตาอะไรแบบไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยนะคะ ส่วนเขียนคิ้วในวันนี้นะคะก็จะใช้ที่เขียนคิ้วแบบเจลนะคะมันจะดีกว่าพวกแบบฝุ่นหรือว่าดินสอนะคะมันจะติดทนมากกว่าใช้กับแปรงนะคะค่อยๆเขียนก็จะไม่ได้เขียนให้มันหนามากหรืออะไรมากนะคะเพราะว่าเราแต่งหน้าส่วนอื่นเบาๆไงถ้าเราไปเขียนคิ้วหนามากอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันดูโดดไปนะคะ จะเขียนอายไลเนอร์บางๆค่ะ อายไลเนอร์นะคะให้เลือกอันที่เวลาหลุดแล้วมันออกมาเป็นแผ่นฟิล์มนะคะอย่าไปเลือกอันที่หลุดแล้วมันละลายน้ำนะอันนั้นมันก็จะทำให้แพนด้านะคะต่อมานะคะก็จะขอดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านิดนึงนะคะเผื่อบางคนแบบเล่นแค่เบาๆไงไปสวยๆอะไรเงี้ยมาสคาร่าที่ใช้ในวันนี้นะคะก็จะเป็นมาสคาร่าที่มีสีน้ำตาลนะต้องเลือกแบบชนิดกันน้ำนะคะกันน้ำสุดๆเลยนะ และสุดท้ายไข่ก็จะทาปากด้วยอันเดิมนะคะเจลที่เมื่อกี้ปัดแก้มไปนะคะ ถ้าใครคิดว่าแก้มมันยังเข้มไม่พอนะคะก็สามารถเติมทิ้งได้ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะมาพิสูจน์กันว่าที่เราแต่งหน้าไปเนี่ยมันกันน้ำได้จริงหรือเปล่านะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะฉีดปืนฉีดน้ำ โดนไหมเนี่ย ก็ได้อยู่นะ เมื่อกี้นะคะหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยก็แค่ปืนฉีดน้ำปะแค่ปิ๊ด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 หนึ่งนะคะนี่นะคะ มาเป็นขัน เอาเลยนะหนึ่งสองสาม จำเป็นต้องทำขนาดนี้ไหมถามใจตัวเองดูหมดขันแล้ว เดี๋ยวไปดูนะคะว่า ทุกอย่างโอ้ยนี่นะคะก็ยังอยู่คือแป้งอะไรมันก็ยังติดอยู่นะคะ Songkran นี้รอดตายแล้วนะคะโดยที่ผิวเนี่ยนะคะก็ยังแบบดูสดใสอยู่ อันนี้อาจจะไม่ชัดนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคค่ะทุกคนนี่ค่ะกลับเข้ามาในบ้านนะคะก็จะเห็นว่าเฮ้ยที่แต่งหน้าไปเมื่อกี้มันก็ยังอยู่นะคะทุกคนแป้งเปิ้งอะไรก็ยังติดอยู่ดีนะคะหน้าแบบหน้าใสนะคะไม่ใช่หน้าใสเองนะคือหน้าดูใสดีเหมือนตอนที่ก่อนที่จะสาดน้ำเลยนะคะพอสาดน้ำไปแล้วก็ยังโอเคอยู่นะคะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถไปแต่งตามกันได้นะคะอ้อแล้วก็ฝากอีกเรื่องนึงนะคะคือเรื่องคอนแทคเลนส์นะคะเป็นเรื่องที่แบบอันตรายมากนะถ้าใครแบบไม่จำเป็นจริงๆนะคะก็ไม่ต้องใส่นะถ้าใครที่แบบเฮ้ยมีค่าสายตาถ้าไม่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วเนี่ยจะเป็นอันตรายจะมองไม่เห็นอะไรเงี้ยก็อย่าลืมพกแว่นไปด้วยนะคะแว่นกันน้ำนะอย่าลืมใส่ไปนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้านะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะแล้วก็เล่นน้ำกันอย่างระมัดระวังด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ